สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำวิธี แก้โหมดความปลอดภัยนะครับ คือตัวนี้นะครับ Safe Mode หรือโหมดความปลอดภัยของตระกูล samsung นะครับ ถ้าเปิดขึ้นมาแอปจะเรียกใช้แอปไม่ได้นะครับ อย่างนี้ครับในลักษณะอย่างนี้ เมื่อเราต้องการปิด ก็แก้ไขไม่ยากครับ ดูวิธีแก้นะครับ สั่งปิดเครื่องเปิดเครื่องใหม่ หนึ่งครั้ง ปิดเปิดเครื่องใหม่หนึ่งครั้งถ้าหายก็คือจบครับ ถ้าไม่หายก็ กดปุ่ม สตาร์ทอีกครั้ง ส่วนมากจะหายนะครับเพราะโหมดตัวนี้เดี๋ยวผมจะบอกวิธีเปิดหรือวิธีปิดด้วย อันนี้คือวิธีปิดนะครับแค่แค่สั่ง reset เครื่อง restart เครื่องหนึ่งครั้ง ส่วนมากก็จะหายถ้าไม่หายส่วนมากจะที่ผมเจอตามประสบการณ์ก็คือส่วนมากจะโดนความชื้นนะครับ โดนความชื้นที่ก้นชาร์จ หรือว่าโดนความชื้นที่ปุ่มเปิดปิดปุ่ม ลดเสียงนะครับ นะครับหายไปแล้ว วิธีที่เปิดส่วนมาก ก็ควรจะไปน่าจะมือไปโดนหรือว่าอะไรสักอย่างครับ ครับ ทำให้ดูนะครับ นี่ครับกดปิดเครื่อง กดแช่ที่ปุ่มปิดเครื่องนี่ครับ safe mode โหมด safe mode เปิดแล้วนะครับ กดเข้าไปมันจะบูตเข้าโหมด safe mode นะครับ ถ้าเข้า โหมดนี้เครื่องจะใช้งานไม่ได้นะครับจะใช้ แอปต่างๆไม่ได้ ตัวนี้เป็น samsung aสิบเอ็ด นะครับส่วนมาก Android รุ่นใหม่ก็ใช้วิธีนี้ครับในการแก้ มาเลยครับ แต่บางรุ่นเป็นรุ่นใหม่สามารถกดแล้วปิดได้เลยนะครับ จาก จากตรงนี้ แต่ว่ารุ่นนี้ทำไม่ได้นะครับ เราก็กด แล้ว restart เครื่องได้เลย พอเครื่องเปิดมาก็หลุดจาก safe mode แล้วนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ